สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกับสิพาพี่น้องไปเที่ยวทางอีสานใต้คือเก่าแล้วครับ ซึ่ง เทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทีมงาน อ่อนซ่อนที่อีสานครับไอ้พ่องๆครับ หรือทีมงานอีสานใต้ล่ะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานอีสานใต้มาณโอกาสนี้ด้วยครับ ก็ตามส พาโชคมาครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปพบกับ ฤาษีต๋องครับนี่ทีมงานอ่อนซ่อนที่อีสานเพิ่นไปหาฤาษีต๋องครับ ที่วัดดอนดู่ครับ อย่างไรก็ตามส พาโชคมาครับ เดี๋ยวสิพาไปฟังว่าฤาษีต๋องเพิ่นได้ตัวใดครับ
วัดป่าดอนดู่ โอ้พี่น้องได้ยังเลยปะเนาะเดินวัดนี่
โอ้โหโหโห ฟรีฟรีฟรี คนใส่ส่วนใส่เอว ใส่เอว
บ่ต้องเร่งแฮง
ไปที่ไหนล่ะ
นี่นะลงไปนี่ล่ะ สิมื่นไปหาต้นไม้บ่สิมื่นไปหาต้นไม้อยู่
ลุยขี่ตมได้นะ เปไปหาต้นไม้ซะละ
สิไปหาต้นไม้ซะเด้อ ได้ท่านตรงนี้เราก็ได้ท่านพุ่นดินคือที่บ่เหนียวบ่นั่นปานใด ท่านนี่เพิ่นปูน หินลูกลังอยู่
อยู่ ผมเห็นถามยายแล้วว่าอยู่นี่เนาะ
นี่ละ
โอ้ผมพญาวิทย์เหรอ
โอ้พระวิทย์ก็อยู่ตัวนี่
โอ้น
โอ้มื้อนี้ได้สองช็อตเลยแหละนี่พระวิทย์ก็อยู่ ผู้เฒ่านอนเฝ้าป่าช้า มีบ้านนอนบ่อยากนอนนอนป่าช้าแล้วว่าสงบเงียบ
แล้วว่าสบายใจดี
มันมือผีก็มาเล่นน้ำ
แล้วเมื่อผีก็มาเล่นน้ำดิผีก็มาหยอกดิ
ผีมาหยอก
ผีมาหยอกผีมากวน
มาอยู่ใหม่ๆแล้วว่าโอ้นอนบ่ได้
สนาตีได้สนาตีได้กับผีดิ
ตีกันกับผี <laughs> เดี๋ยวนี้
สนาตีได้กับผีแล้วว่าพญายตองนะ
พอละ
ฮะ
เดี๋ยวนี้อยู่เป็นหมู่กันแล้วแล้วว่า
ได้เป็นหมู่กันแล้ว อ๋อ ขอบคุณนะครับพี่น้อง แต่ว่าเราอยู่ใส่เนาะพญายตองนี่เนาะ
เดี๋ยวเฝ้าดับเครื่องนะชาร์จเบิดจักหน่อยนะ
อยู่ใส่เนาะ
ว่างั้นไล่สุดแบต เก็บเบิด
ผมครับรถคนกับสั่งครับฟรีกี่ตมละพี่น้อง ฟรีเอาฟรี พี่ไปจอดมังกรซ้ายพุ่นน่ะ จอดกองซ้ายค่อยล้วงยางได้ เอา ไป เอาฟรี ซ้ายไปฟรีเอา ลุย ขาลุยแล้ว ฮะ โอ้ยเดี๋ยวฝันมาจากไหนกว่า เดี๋ยวฝันมาจากไหน
โอ้บ่ได้ฝันไหนบ่ได้ตี
โอ้ยมันนี่ก็ได้ใส่กางเกงขายาวแถวบ้านที่นี่
หนาวยุ่งจ่อดิ
ฮะ
ยุ่งจ่อว่า
ยุงเจาะ
บอกว่าเราก็ฝันได้ฟังว่า
<laughs> โอ้
694 เออ 649เด้อว่ะ
เอาเดี๋ยวเว้าความฝันให้ผมฟังก่อนเว้าความฝันให้พี่น้องเพิ่นได้ฟังก่อน
หมอเขาบอกว่าฝันแต่ของบ่ได้ฝัน
นี่
เออ ของบ่ได้ฝันโอ้ยยุงหลาย
ยุงหลายโอ้มื้อนี้ยุงหลายก็ได้ใส่กางเกงแล้วบ่
ใส่กางเกง
มึงรถคนกับสร้างตีจิตตมพี่แล่นๆๆนู่นน่ะ
โอ้ยแม่นแล้ว ตื่นๆยังจะลงมาได้บัดขึ้นในช่วงใด
ตื่นๆกันนั่งบุกมาหาเนาะ เฮ็ดได้แล้วอยากได้แนวทางอยากได้ตัวเลขมาฝากพี่น้องเพิ่นเนาะ
ได้ก็บ่ได้
ฮะ อันเมื่อนั้นเขาไปจุดธูปพีดแต้มเดียว 71 ออก 70
70ก็เขียนให้หลวงพ่อแก่ไว้
ฮะ
70ก็เขียนให้หลวงพ่อแก่ลืมบอกนี่
พ่อใหญ่ได้เขียนให้
เออเขียนให้หลวงพ่อแก่เขียนให้ 70
ห่วย ก็ว่าเขียนให้ผมตอนนั้น 70 มื้อนั้น
ลืมบอกมัน
แน่ซั่นแหล้ว ฮะ เออ งวดบางครั้งก็บอกอยู่แต่ผมบ่ได้เขียน บอกให้เขียน 70 ผมบ่ได้เขียน เสียดายแท้
โอ้ยลืมเลย ได้บ่เนาะ
<laughs> ได้บ่เนาะติ กินข้าวแล้วบ่ ว่าใส่กาแฟ เอากาแฟมาฝากเอาเด้อ ซื้อกาแฟมาฝากอยู่
เฮ็ดจังได๋เนาะนี่
เฮ็ดจังได๋ งวดนี้เอาให้พี่ได้น้อง ได้สามตัวสองตัว งวดนี้เอาคักๆ ในเปียง
ได้เข้าตัวใดเนาะบัดนี้
เอาคักๆ เลยงวดนี้ เอาคักๆ เลย
ลูกวิทย์ไปบ้านมาเลย
ยัง เอาคักๆ โลด โอ้ย ปุ่นฤาษีต๋องครับ สูบยาแก้หนาวแล้วว่า ครับ เบิ่งพี่น้องนะครับ นะครับ บุกขี้ตมด้วยขี้ตมมาหา นะครับ บุกขี้ตมนะครับ บุกขี้ตมมา เพื่อจะได้แนวทางให้กับพี่น้องได้ไปลงทุนกันนะครับ นะครับผม
มาลงจับปลานำกันเลย
ฝนตกนะครับ ฝนตกก็ได้มาหาอีพ่อคือเก่านั่นแหละนะครับ ฝนตกก็ได้มาหาอีพ่อคือเก่า
ฝากนี่ถือไว้
ครับ ฝนตกก็ได้มาหาคือเก่า
ถือไว้ เสียง อันนี้กาแฟเด้อ กาแฟมาฝาก
เอากาแฟมาฝาก เอาต้ม ต้ม ต้มเลย
อันนั้นไหมโห
เออ ต้มเลย ครับ มาจากไหนก็ อันเมื่อกี้เนี่ย ว่าไหนก็ ลงรถมานี่ มันได้ยินบ่ชัด ตัวไหนก็
มัน 649
เว้าแฮงๆ เบิ่งให้เพิ่นได้ฟัง
649
649
เออ 649
649 เป็นความฝันว่าเป็นจังใดเพิ่นเขามาหา
ตีความฝันบางเดียวไก่ส้นตีกัน
ตีความฝัน
เออตีให้มัน49 649ว่าซั่น
ตีความฝัน เอาไก่ความฝันว่าเอาไก่มาส้นกัน
ผู้ฤาษีคือบอกสิเนาะเพิ่นว่า บอกวิทย์ ก็ตีได้จังซี่เนาะซั่นดอก
ตีว่าเอาไก่มาส้นกันนี่บ่ อีพ่อใหญ่ก็ตีเป็น 649
ยังว่ามันปากออกไปจังซั่นก็ดี
โอ้ ปากออกไปจังซั่นหลุดปากบ่ซั่นบ่ หลุดปากเอาไก่กับน้ำเก่าบ่ฮะ
ไก่เก่าแล้ว
ไก่เก่าไก่สน
ไก่ส้น
ไก่สองตัว 649 ตีได้ซ้ำนี่บ่
เออซ้ำนี่แหละ
ตีได้ซ้ำนี่นะครับผมนะครับเป็นความฝันของพ่อใหญ่วิทย์ แต่พ่อใหญ่ต๋องเป็นคนแปลเป็นคนตีเอง ได้
ว่าสิได้เงินก็บ่ได้
ได้ 649เนาะ ได้ตัวเดียวแค่นี้บ่
เออได้ซ้ำ
เมื่อนี้ที่พาไปขอโชคมื้อใดอีกได้บ่นี่ฝนตกสิได้บ่นี่
ตกสิได้บ่ ย่างไปศาล
ยังไปศาลแล้วบ่ไปขออยู่ศาลบ่
ไปขออยู่ศาลมื้อ
ขออยู่ศาลให้จังได๋เนาะจังได๋เนาะจุดธูปบ่เนาะ
จุดธูปบ่
จุดธูปเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ตองครับ ไปขอโชคกับอันนี้ก็
หาโดนมา649ฟาดลอตเตอรี่เลย
<laughs> อันนี้ก็
คันถือมา649ขึ้นซื้อลอตเตอรี่เลยเด้อเฮา
649 649
649ฝันติ
เมื่อกันฝันเขาไก่ตีกัน ตี649
ผู้อื่นฝัน
เออหมู่เจ้าของบ่ได้ฝัน
แต่เราตี 649
แต่เราตีให้
เราตีให้ 649
ตีให้สามตัวเลยสิ
ไก่
เพิ่นฝันวางได้ปู่
แล้วเขาไก่ตีกัน
เขาไก่ตีกัน
เออเขาไก่ตีกัน
ก็เลยตีเป็น
แล้ว649 ซั่นดอก บอกอ้าวคือบอกซั่นนะ
บ่แน่แล้วเนาะ
เออบ่แน่แล้ว
ไก่ตีกันไก่สองตัวก็สิบ่200,000นั่นไงสิไม่ใช่
เรื่องแล้วมันก็เป็นสี่ขา
สี่ขาก็เป็นสี่ขาเป็นหลายตัวกัน
เอาเราตีไก่เนาะไก่สองตัว
ไก่สองตัว
ไก่ซ้นกันไก่สี่ขา
ไก่สี่ขา
จังได๋ก็ตีว่าเป็น 649บัด
จักแล้ว
เนี่ย
บอก
เป็นเลขแบบงวดว่างหันแล้วโบ้ขึ้นมา70มันนะเอา70มาแต่ไสอีกจังได๋ว่าอยู่ บัดนี้เราว่าจักแล้วเขียนไว้แล้วว่า
มึงหันเราว่าปากพาไปดิมึงหัน 649
จักแบบใดแล้ว
พ่อใหญ่ต๋องปากพาไป 649นะ
สิจบคลิปแล้วเดี๋ยวเราเพิ่นบอกว่า 70ว่าซั่นว่า 70มาแต่ไสนี่ว่าอยู่
บ่แม่น
ได้บ่บุนี่
649 249ที่ก็บ่ได้บ่ ไก่สองตัว
ก็จังว่าเราจะเสียเตียวแล้วตอนนี้เนาะ
อะไรตีเอาเนาะซั่นเนาะ
เออ
จังใดก็บ่ฮู้แต่ว่าเราตีได้649
แล้วว่าปากพาไป
ปากพาไป
บอกความฝันให้ฟังกันเลย
เด้
เออ
บอกว่าฤาษีคือบอกสิว่านะ
เดี๋ยวสิไปถามเราผู้ฝันอีกเทื่อ
เรา
นี่เด้ผู้ฝัน
นี่เรามาอยู่
แล้วว่าปากพาไปแล้วว่าปากนี่ก็หลุดปากเองระวังมันหลุดปากไปเป็น649
อันนี้พ่อใหญ่ต๋อง
0770 ก็บ่แม่นปากพาไปกันติ
เออ
สุดท้าย
บอกว่าหลวงพ่อเขียนไว้ก็
ก็เลยถามว่าเอ้า70มาแต่ไสสนุกออก70นี่ดีปะเนี่ย
70หลุดปากหลุดปาก70เนาะเออ งวดนี้เราหลุดปาก649
งวดนี้หลุดปาก649
นี่หลุดปาก
0770
หลุดปาก649ปากพาไป649นะครับพ่อใหญ่ตอง
โอ้
ครับผม
อันนี้องครักษ์บ่นี่ปู่
เออ
องครักษ์
นกตัว
องครักษ์เป็นตาฮัก
นกไก่นาออกคุบกับบ่ทันหมู่นี่จะว่าหมาจะว่าไก่แล่นนำกันแล้วคุบนกไก่นากับบ่ทัน
เนี่ย
เดี๋ยวมันแรงแย่งเอาน้ำหมู่นี่ล่ะฟังเสียงมัน
ที่นี่เราเลี้ยงหลายอย่างเด้นี่เลี้ยงนกไก่นาก็เลี้ยงเม่นแคะก็เลี้ยงตัวมีเม่นแคะพร้อมบ่
นี่ซื้อมาอีกเดี๋ยวจะซื้อหมูแคะเขาอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้หมูแคะอีก
ตัวทำนี่หมานี่แหละวะให้เขามาก่อน
คนมักเลี้ยงเนาะคนมัก
มันนอนขดดีแต่ละหึ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือฤาษีต๋องครับเพิ่นก็แปลความฝันให้ฟังก็ได้ตัวเลขเป็น649ครับน้องพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับถ้ามักชอบก็จังนำไปลงทุนครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คือสิพอแค่นี้ครับท่านผู้ชมก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับงวดวันที่1สิงหาคม 2564นี่ครับถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ